สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว YouTube ตอนนี้ช่องของยายสำราญย่านผัวนะคะ เพื่อนๆเราเพิ่งเดินทางมาถึงบ่อปลาค่ะ บ่อนี้ก็ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะก็ใหญ่อยู่นะจริงเราว่าจะมานอนตั้งแต่เมื่อคืนนะมานอนพักค้างเมื่อคืนแล้วก็กลางคืนเครื่องสูบน้ำทำงาน ตอนเช้ามาเราจะได้จับปลาเลยใช่ไหมแต่ว่ามันก็มีเหตุผลว่าทีมงานเราไม่ครบอ่ะไม่มีคนมาทำด้วย เพราะว่าเนื่องจากเมื่อวานเป็นบุญกฐินที่บ้านเนาะมันก็บุญกฐินแล้วก็มีการไหลค่ะ <laughs> สมาชิกไม่ครบ ก็เลยต้องมาเช้ามาสายนี่แหละค่ะ กว่าจะได้กลับบ้านน่าจะบ่ายแล้วค่ะ ก็เลยเอ้าได้มาสายก็ดีกว่าไม่มาเนาะนี่ค่ะ เดินทางออกจากบ้านมาตั้งแต่ตี 4นะคะทุกคนเพิ่งจะถึงบ่อปลานี่แหละค่ะเพิ่งจะติดเครื่องยังไม่เสร็จทุกตัวเลยค่ะ นี่แหละค่ะทีมงานเราไม่ครบเนาะเราก็ค่อยๆทำไป บรรยากาศที่บ่อปลานะคะเพื่อนๆให้เพื่อนๆดูเนาะบ่อนี้จะเล่าให้ฟังว่าเป็นบ่อประจำค่ะขาประจำของเราเราสูบมาหลายปีแล้วค่ะเจ้าของบ่อของเรานี่ก็มองตารู้ใจค่ะ <laughs> พอเกี่ยวข้าวเสร็จปุ๊บก็มาปั๊บเลย พอมาปุ๊บเจ้าของบอกว่าจัดเลยลุยเลยก็จัดเลยลุยเลยค่ะนี่นะคะคือบ่อที่เราจะสูบวันนี้นะคะ ทุกคนค่ะบ่อปลาธรรมชาติเลยค่ะนาบ่อตรงนี้ติดกับห้วยนะคะ ที่มองเห็นต้นไม้เยอะนะคือลำห้วยนะคะ เป็นห้วยค่ะ ติดห้วยค่ะ แล้วก็ดูนาเจ้าของนานะคะ ทุกคนนี่ดวงอาทิตย์กำลังจะขึ้นนี่ดูนาเจ้าของนานะคะ จะแพลนก็ดูเยอะไหมเจ้าของนา100 ไร่นะคะเพื่อนๆแต่มีสระลูกเดียวเพื่อนๆดู นี่แหละค่ะนาโอ้เยอะมากเลยค่ะ นาของเจ้าของบ่อนะคะ แบบเยอะเลยอ่ะนา100 ไร่เพื่อนๆคิดดูเยอะไหมสุดลูกหูลูกตาอยู่นะรถเราจอดอยู่นู้นนะคะ <laughs> น้ำมันยังแห้งยังไม่แห้งเนอะรถก็เข้ามาไม่ได้ค่ะนู่นถนนรถเราจอดอยู่ตรงต้นม่วงต้นมะม่วงนู่นนะคะหลบอยู่นู่นแหละต้นรถเราเราก็ต้องเดินเที่ยวไล่เที่ยวคือค่ะขนเครื่องขนสายแบกปูแบกปลาไปนู่นแหละค่ะ <laughs> วันนี้ก็บ่ออยู่ไม่ติดถนนก็ลำบากนิดนึงนะคะเนี่ยค่ะ ประมาณเนาะโอ้ราคานาเจ้าของสระนี่ค่ะเจ้าของบ่อเนี่ยโอ้นา100 ไร่ไม่ใช่น้อยๆนะคะเพื่อนค่ะ <laughs> นี่แหละค่ะบรรยากาศเช้าๆก็ดวงอาทิตย์ขึ้นแล้วค่ะ นี่ขนาดออกจากบ้านตั้งตี 4นะคะว่าเราอยู่กับบ่อปลาอยู่ห่างกันก็เป็น100 กิโลอยู่นะออกจากบ้านตั้งตี 4ค่ะเพิ่งมาถึงบ่อปลานี่แหละค่ะกำลังจะทำงานกัน ติดเครื่องติดอะไรดึงผักดึงอะไรก็เข้าฝั่งนะคะเพื่อนๆค่ะเพื่อนดูทีมงานเรากำลังดึงผักค่ะทีมงานเราก็มาไม่ครบนะคะวันนี้ <laughs> ลากิจไปคนหนึ่งค่ะ <laughs> อีกคนหนึ่งก็ยังไม่เสร็จภารกิจ ก็ยังไม่มาทีมงานเราก็เลยน้อยอยู่ค่ะทีมงานยังไม่ครบทีมนะคะก็ค่อยทำไปค่ะ เท่าที่ทำได้เนาะเท่าที่ทำไหวค่ะ วันนี้เรามาน้อยมาแค่สามคนก็พอบ่อไม่ใหญ่มากพอทำไปค่ะสองคนแล้วก็มาได้สามคนแล้วก็มาได้สี่คนแล้วก็มาได้ห้าคนแล้วก็มาได้ค่ะ <laughs> มาได้หมดแหละว่าแต่ว่า ขึ้นอยู่กับว่า เหตุและผลเนาะ <laughs> เพราะว่าทีมงานมันต้องเยอะนะมากกว่าสองมากกว่าสามใช่ไหมแต่ตอนนี้มาสามค่ะ นี่เลยค่ะกำลัง นี่เลยค่ะกำลัง ดึงผักค่ะ กำลังดึงผักเข้าฝั่งนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้ทำงานได้สะดวกสะดวกค่ะ ให้เพื่อนๆดูบรรยากาศเนาะ คนติดเครื่องก็ติดไปค่ะ คนติดเครื่องก็ติดไป ยังขึ้นไม่หมดทุกตัวนะเครื่องสามตัวนะ คนดึงผักก็ดึงไปค่ะเพื่อนๆค่ะ คนดึงผักก็ดึงไปนะคะ ค่อยทำค่ะ งานเรางานทีมงานคนตมนี่เราทำงานกับดินกับทรายค่ะ กับตมกับโคลนกับน้ำ นี่แหละค่ะวิถีชีวิตเรา เพื่อนๆคนไหนทำงานสบายๆที่อยู่ใน ร่มในอาคารในออฟฟิศ <laughs> ถ้าดูพวกเราแล้วก็ <laughs> ขอคำหนึ่ง ขอคำหนึ่งเห็นงานพวกเราแล้วขอคำหนึ่งว่าเป็นยังไงรู้สึกยังไง <laughs> ขอคำหนึ่งเว้นมาหน่อยนะ <laughs> นี่แหละค่ะกำลังดึงผักเข้าฝั่งค่ะ เพื่อนๆค่ะคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะ ไปทำงานแป๊บหนึ่งค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะเพื่อนๆ